ความฝันของแชนซี่ ข้าว่ามันไม่ปกติ ความฝันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเกิดจากคำสาป แต่ความฝันนี้เกิดขึ้นจากพลังที่เหนือธรรมชาติ แชนซี่กำลังถูกความคลุ้มคลั่งครอบงำ และข้าก็รู้ว่าพลังแบบนี้ใครเป็นคนทำ และข้าจะต้องไปคุยกับเขา
เมื่อผู้คนต่างความรู้สึกนึกคิดต่างๆนานา ผู้คนต่างตั้งคำถามว่ามีความฝันไปทำไม
นี่มันตัวฉันนี่
มึงมันไม่สมควรเกิดมาด้วยซ้ำไอ้โรคเนรคุณ
น้องไม่คิดจะหุบปากแล้วอยู่เงียบบ้างรึไง
ผมขอโทษ
เกิดที่อะไรขึ้นที่นี่ หมดนี่มันเกิดจากเจ้าไม่ใช่ความผิดของข้า และข้าก็ไม่ควรมายุ่งเรื่องของมนุษย์อะไรแบบนี้เลย
แม่นี่เจ้าโทษข้าโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยหรือ
กูจะฆ่ามึง
ลาก่อนนะที่รัก ไว้เจอกันใหม่
เจ้าจงตื่นได้แล้ว